ท่านผู้โดยสารโดยสารโดยรถบัสร,รถยนต์คันนี้มีทางออกทั้งสิ้น6ทาง1ทางบริเวณด้านหน้าตรงกลางด้านหลังรวมถึงอีก2ทางบริเวณด้านบนและด้านข้างแต่ละบานเปิดอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ1ทางบริเวณด้านหน้าขั้นตอนง่ายๆขั้นที่1เราจะมีปุ่มอยู่บริเวณด้านล่างนะคะหมุนค่ะทวนเข็มนาฬิกา เมื่อประตูมีเสียงก๊อกสามารถดันด้วยสองมือของท่านและออกสู่ด้านนอกได้เลยค่ะบานที่2อ,อยู่บริเวณตรงกลางขั้นตอนการเปิดเช่นเดียวกับบริเวณด้านหน้าค่ะเราจะมีปุ่มอยู่บริเวณด้านล่างหมุนทวนเข็มนาฬิกาเมื่อประตูมีเสียงก๊อกใช้สองมือของท่านดันเปิดและออกสู่ด้านนอกได้เลยค่ะ หทางบริเวณด้านหลังเราจะมีที่เปิดประตูบริเวณด้านข้างสามารถเปิดและออกสู่ด้านนอกได้เลยค่ะนอกจากประตูทั้ง3บานบริเวณด้านข้างแล้วเรายังมีอีก2ทางบริเวณด้านบนวิธีเปิดง่ายๆดังนี้ค่ะใช้2มือของท่านจับบริเวณด้านข้างประตูฉุกเฉินหลังจากนั้นผลักขึ้นด้านบน และจะมีปุ่ม Emergency ปลดล็อกและสามารถออกสู่ด้านนอกได้เลยค่ะและนอกจากทุกทางที่ได้กล่าวมาเรายังมีทางออกบริเวณด้านข้างอีก6ทางวิธีการออกด้านข้างใช้ค้อนทุบก,กระจกและทุบบริเวณขอบหน้าต่างหลังจากนั้นใช้2มือของท่านดันกระจก และสามารถออกบริเวณด้านนอกได้เลยค่ะหากเกิดเหตุเพลิงไหม้เรามีถังดับเพลิงทั้งสิ้น3จุดค่ะบริเวณ1ทงถังด้านหน้า1ทงถังตรงกลางและอีก1ทงถังบริเวณองครเพลองค่ะ